สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ข่าว BoonNews ครับในวันนี้ตรงกับวันพุธที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 กับผมรณกรเอี่ยมกำชัยและทีมข่าว BoonNews นะครับเช่นเคยในวันนี้ BoonNews ได้นำข่าวสารงานบุญในแวดวงพระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศข่าวสารงานบุญภายในองค์กรมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับ สำหรับช่องทางการติดตามรับชม BoonNews นะครับในวันนี้คุณผู้ชมสามารถเข้าไปติดตามได้ครับทาง Facebook Fanpage BoonNews YouTube Channel นะครับพิมพ์คำว่าข่าว BoonNews ครับโดยจะออกอากาศในเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ติดตามรับชมผ่านทางสถานี GBN นะครับในเวลา 17 นาฬิกา รับชมทบทวนย้อนหลังได้นะครับที่ zoom072.com โดยจะติดตามรับชมได้ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาทีทั้งหมดนี้ตามเวลาประเทศไทยครับ ก่อนที่เราจะไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญนะครับเช่นเคยวันนี้จะได้นำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่มาฝากพวกเราทุกท่านเช่นเคยครับ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ในบทที่ว่า ใจที่เหมาะสมในการเข้าถึงธรรมต้องเป็นใจที่ปล่อยวางทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งใจต้องไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนียวไม่รั้งเรื่องอะไรเลยใจต้องเกลี้ยงเกลี้ยงใสๆเหมือนตอนที่เรายังเป็นเด็กเล็กๆยัง innocent อยู่นั่นแหละ ทบทวนโอวาทครูไม่ใหญ่นะครับหลวงพ่อธรรมชโยขอบคุณข้อมูลจาก LINE Application @dhammashare ครับ ไปต่อกันที่ข่าวสารงานบุญนะครับที่จะนำมาซึ่งใจที่ผ่องใสของเราเกื้อกูลต่อการประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อการเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในตัวของเราครับนั่นก็คือกิจกรรมงานบุญของทางวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีที่ได้จัดพิธีถวายสังฆทานออนไลน์โดยเป็นการจัดกิจกรรมนะครับเนื่องในสัปดาห์วันธรรมชัยวันแห่งการประกาศชัยชนะโดยธรรม มีการถ่ายทอดสดนะครับผ่านทางสถานี GBN และผ่านทางระบบซูมออนไลน์ครับ
ทุติยัมปิมะยังภันเต
ณห้องสุธาโพธิ์ 1วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานและถวายสังฆทานออนไลน์ผ่านระบบซูมและถ่ายทอดสดผ่านทางสถานี
นะโมตัสสะภะคะ
ภิกขุสังฆัสสะ
GBN เนื่องในสัปดาห์วันธรรมชัยวัน
ภิกขุสังฆ
ริวารานิ
แห่งการประกาศชัยชนะโดยธรรม
สะปะริวารา
โดยมีพุทธศาสนิกชนจากทั่วโลกนะครับได้ร่วมกันสั่งสมบุญ
ปฏิคันหานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
โดยคณะท่านเจ้าภาพผู้แทนนำกล่าวคำถวายได้กล่าวคำ
รัตนบุปผานิ
รัตถุสังโฆภิกขุสัง
ถวายกองบุญต่างๆพร้อมกันนี้นะครับคณะท่านเจ้าภาพบาง
แด่พระภิกษุสงฆ์แด่
นิพพานายะจะ
ท่าน ก็ได้มีโอกาสกล่าวคำถวายผ่านระบบออนไลน์นั่นก็คือซูมนั่นเอง
นิสังโฆอิมานิพร้อมด้วยบ
จากนั้นนะครับผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพณศูนย์กลางพิธีได้ร่วมกันถวายพระไตรจีวรและเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปีติใจ โดยทุกท่านนะครับก็ตั้งใจมาสั่งสมบุญใหญ่ในการสั่งสมมหาทานบารมี ซึ่งเป็นการที่ได้ทำบุญถูกเนื้อนาบุญด้วย ที่สำคัญนะครับยังเป็นการสืบทอดและบำรุงอายุพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปด้วยครับ
ใจของข้าพเจ้าด้วยเทอญเรียนเชิญท่านเจ้าภาพได้น้อมถวายไทยธรรมโดยพร้อมเพรียงนะครับยกเฉพาะไทยธรรมนะครับ
เพราะภัตตาหารที่ทุกท่านได้ร่วมกันน้อมถวาย
สา
จะเป็นกำลังสำคัญที่พระภิกษุและสามเณรจะได้ใช้ในการบำเพ็ญสมณธรรม ศึกษาธรรมะคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และทำหน้าที่เผยแผ่พระสัทธรรมคำสอนของพระบรมศาสดา
ถึงบุญกุศลที่เราได้ตั้งใจ
นอกจากนี้ท่านก็จะได้เผยแผ่นะครับพระพุทธศาสนาและธรรมะของพระพุทธเจ้า
จัดเตรียมจนทุก ท่านทุกประการ เทอ
ทำให้สาธุชนนั้นสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องไม่ผิดศีลผิดธรรม
ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลและรับพรพระกันนะ
และแม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จะเกิดขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งจะมีสถานการณ์ใดๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้
ยะถา วาริว
แต่ยอดนักสร้างบารมีทุกท่านก็ยังไม่หวั่นไหวนะครับ
หาปุราปริปุเรนติสาครัง
ตั้งใจสั่งสมบุญสร้างบารมีเรื่อยไป
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ
วันนี้ครับ BoonNews ก็จะมีบทสัมภาษณ์ถึงความปลื้มปีติใจของผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพที่ได้มาร่วมประกอบบุญญกริยา
อิชิตังปัฏิตังตุมหังคิปะเมวะ
จะเป็นอย่างไรนะครับไปร่วมติดตามรับฟังและก็อนุโมทนาบุญโดยพุร้อมเพรียงกันครับ
สมิจฉต สัพเพปุ
เรายังกินข้าวทุกวันเลยเนาะแล้วทำไมเราจะไม่ทำทานทุกวันล่ะในเมื่อสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตเราบุญคือตัวสิ่งที่อยู่เบื้องหลังทำให้เรายังดำรงชีวิตอยู่ได้ถ้าหากว่าขาดบุญ เราก็อาจจะไม่มีลมหายใจดังนั้นเนี่ยอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็เคยตรัสเอาไว้นะคะเรื่องของการ ถวายภัตตาหารนะคะอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตการที่เราถวายภัตตาหารก็เสมือนกับการที่เรา ได้ต่ออายุพระพุทธศาสนาและแน่นอนพระพุทธศาสนานะคะเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในโลกนี้ค่ะดังนั้นอยากจะเรียนเชิญนะคะให้ทุกคนที่มีโอกาสหรือแสวงหาโอกาสได้มา สร้างโอกาสอันนี้ให้กับตัวเองแล้วก็สร้างภาพประทับใจให้กับตัวเองว่าชาตินี้เราได้มาทำบุญใหญ่แบบนี้นะคะตอนนี้เนี่ยความสะดวกเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมาแล้วดังนั้นเนี่ย ถ้าหากว่า เราสามารถจัดสรรเวลาได้นะคะขอเรียนเชิญให้มา ร่วมกันถวายภัตตาหารหรือถวายในที่ที่ท่านสามารถที่จะไปได้นะคะหรือถ้าหากว่าติดขัดจริงๆอยากถวายเนี่ยก็ออนซูมนะคะแต่ยังไงอยากให้มาที่นี่แล้วเรามาเห็นบรรยากาศที่ทำให้เราเนี่ยปลื้มปิติใจมากการที่เราได้มาอยู่ในบรรยากาศนะคะสิ่งนี้เนี่ยจะทำให้บุญของเราเนี่ยทับทวีมากขึ้นเนื่องจากว่าใจของเราฟูมากขึ้นนะคะยังไงก็ขอเรียนเชิญนะคะ
สิ่งที่ต้องสั่งสมนะครับคือบุญกุศลสิ่งที่ต้องแสวงหาคือพระรัตนตรัยภายในนั่นเองอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านนะครับ ไปต่อกันที่กิจกรรมต่อไปที่จะมาถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับนั่นก็คือกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันธรรมชัยวันแห่งการประกาศชัยชนะโดยธรรม โดยในปีนี้นะครับจะมีพิธีถวายประกาศเกียรติคุณซึ่งเป็นรางวัลจาก Guinness World Record นั่นเองนั่นก็คือสถิติรวมภาพนั่งสมาธิมากที่สุดในโลก1ล้านภาพ วันนี้ BoonNews จะมีการทบทวนความปลื้มปิติใจในการถวายรางวัลประกาศเกียรติคุณนะครับที่มาจาก Guinness World Record ด้วยเช่นเดียวกันได้เคยบันทึกสถิติไว้นะครับว่า มูลนิธิธรรมกายได้สร้างสถิติโลกการเดินทางด้วยเท้าบนกลีบดอกไม้ที่ยาวที่สุดในโลกเมื่อปีพุทธศักราช 2555 ถึงปีพุทธศักราช 2558 ที่ผ่านมานั่นเองครับ โดยในปีพุทธศักราช 2555 เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่คณะทำงาน Guinness World Record มีมติเห็นชอบว่า มูลนิธิธรรมกายจากประเทศไทยได้สร้างสถิติระดับโลกการเดินทางด้วยเท้าบนกลีบดอกไม้ที่ยาวที่สุดในโลกรวมระยะทาง 427.8 กิโลเมตร ระหว่างการเดินธุดงค์ธรรมชัยสถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร เพื่อฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นการต้อนรับปีใหม่พุทธศักราช 2555 ในเดือนมกราคม ซึ่งทาง Guinness World Record ได้จัดให้มีพิธีมอบประกาศนียบัตรในวันที่ 9 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2555 ที่ผ่านมา โดยมีหลวงพ่อธรรมชโยเป็นผู้นำยอดนักสร้างบารมีทุกคนในการรับมอบประกาศนียบัตรอันทรงเกียรติระดับสากล โดยมิสซิสเชดาซูบาจิซีเจมิจีนะครับซึ่งเธอก็เป็นผู้ตรวจสอบคุณวุฒิของ Guinness World Record ประจำประเทศตุรกีได้เดินทางมาที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีโดยได้น้อมถวายด้วยตัวของเธอเอง นอกจากนี้ทาง Guinness World Record ยังได้ถวายรางวัลบันทึกสถิติการเดินทางด้วยเท้าบนกลีบดอกไม้ที่ยาวที่สุดในโลก แก่มูลนิธิธรรมกายอีกในปีพุทธศักราช 2556 โดยเป็นระยะทาง 448.4 กิโลเมตร ปีพุทธศักราช 2557 ได้บันทึกสถิติในการเดินระยะทางที่ 453 กิโลเมตร และในปีพุทธศักราช 2558 เดินระยะทางทั้งสิ้น 485 กิโลเมตร โดยที่ผ่านมานะครับการบันทึกสถิติระดับโลกโดยทั่วไปเป็นการบันทึกสถิติทางด้านกายภาพเช่นคนที่สูงที่สุดในโลกผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกถนนที่เล็กที่สุดในโลกเป็นต้น ยังไม่เคยปรากฏมาก่อนในหน้าประวัติศาสตร์โลกนะครับว่ามีการบันทึกสถิติเกี่ยวกับการทำความดีมากที่สุดในโลกเช่นวันนั้น แต่ในวันนี้นะครับที่สุดในโลกแห่งการทำความดีเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลกแล้ว ดังนั้นการที่คณะทำงาน Guinness World Record ประกาศให้กิจกรรมโครงการเดินธุดงค์ธรรมชัย ซึ่งต่อมานะครับได้เป็นชื่อโครงการในการเดินธรรมยาตราเป็นบันทึกสถิติระดับโลกย่อมแสดงให้เห็นว่ากิจกรรมนี้มีความสำคัญและควรค่าแก่การบันทึกให้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์และเป็นประจักษ์พยานแก่สายตาของชาวโลก เพราะกิจกรรมนี้มิใช่เพียงการเดินเท้าด้วยกลีบดอกไม้ที่ยาวที่สุดในโลกเท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงให้ชาวโลกทั้งหลายได้เห็นถึงความมานะพยายามของพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ที่ต้องการขยายสันติภาพภายนอกที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในดวงใจ สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนหันมาประพฤติปฏิบัติธรรมและสร้างสรรค์ให้เกิดสันติสุขอันไพบูลย์ให้แก่โลกอย่างแท้จริงนั่นเองครับ ไปที่ข่าวต่อไปนะครับคณะท่านเจ้าภาพผู้มีบุญพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันในพิธีทอดผ้าป่ากตัญญูบูชาธรรมบำรุงศูนย์เติมเต็มทุกสิ่งและประกอบพิธีจุดประทีปรวมใจถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารณธรรมอุทยานบ้านแป้งจังหวัดสิงห์บุรีครับ เมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมาณธรรมอุทยานบ้านแป้งจังหวัดสิงห์บุรี เหล่าคณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญจากหลายพื้นที่ได้เดินทางมาสั่งสมบุญญกริยาในพิธีทอดผ้าป่ากตัญญูบูชาธรรมบำรุงศูนย์เติมเต็มทุกสิ่ง และประกอบพิธีจุดประทีปรวมใจถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร โดยมีพระอาจารย์ศักดิ์ชัยคุณายุตโตท่านประธานสงฆ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์ได้เมตตานะครับในการเป็นเนื้อนาบุญ พิธีกรรมเริ่มต้นด้วยคณะท่านเจ้าภาพได้อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ตามด้วยนะครับริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าของคณะท่านประธานรอง จากนั้นท่านประธานใหญ่ครับได้อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยใจที่ปีติเบิกบานนั่นก็คือกัลยาณมิตรวรรณพรไตรเนตรและกัลยาณมิตรสมเชษฐ์เจียรนัยศิลป์ โดยก่อนที่ทุกท่านนะครับจะประกอบพิธีทอดผ้าป่าคณะท่านเจ้าภาพได้ประกอบพิธีจุดประทีปรวมใจน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาธรรม แด่พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร จากนั้นคณะกัลยาณมิตรทุกท่านได้รวมใจปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ตามด้วยพิธีกล่าวคำอัญเชิญเทวดาและพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่า โดยผู้แทนคณะสงฆ์นะครับได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ภายในงานคณะท่านเจ้าภาพยังได้กล่าวคำถวายจตุปัจจัยเทธรรม กล่าวคำถวายขีลานเภสัชหรือยารักษาโรค กล่าวคำถวายระเบียบดอกไม้ กล่าวคำถวายผ้าไตร กล่าวคำถวายผ้าอาบน้ำฝน นอกจากนี้ยังมีคณะท่านเจ้าภาพจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับได้นำกล่าวคำถวายผ่านระบบซูมออนไลน์ด้วย นอกจากนี้มีการกล่าวคำถวายเครื่องไทยธรรม กล่าวคำถวายข้าวสาร กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน กล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้คณะท่านประธานนำกล่าวคำถวายต่างๆ ได้น้อมนำผ้าไตรและเครื่องไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ซึ่งในวันนั้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ผู้มีบุญจากทั้งในและต่างประเทศ ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญญกริยา สำหรับบริวารผ้าป่าซึ่งเป็นปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกท่านได้ร่วมกันถวายไว้ในพระพุทธศาสนา จะได้แปรเปลี่ยนนะครับนำมาฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนา ให้ก่อเกิดอริยสถานแห่งการเข้าถึงธรรม เป็นศูนย์รวมใจในการทำความดี และก็จะรองรับการขยายงานพระพุทธศาสนา พัฒนาด้านจิตใจและปลูกฝังคุณธรรมความดีนะครับ ตลอดการปฏิบัติธรรมตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งทอดผ้าป่านะครับถวายทานในคราใดดวงบุญสายติดในกลางยาวพันวานะครับ ก็อนุโมทนาบุญกับคณะท่านเจ้าภาพทุกท่านที่ได้พร้อมใจกันในการสั่งสมบุญญกริยา ซึ่งถือได้ว่าเป็นสามัคคีบุญที่เกิดขึ้นนะครับ ความพร้อมเพรียงของหมู่ให้เกิดสุข อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ และในวันนี้เราจะมีบทสัมภาษณ์นะครับของผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพที่ได้ไปร่วมกันประกอบบุญญกริยา จะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมรับฟังในช่วงนี้ได้เลยครับ
รู้สึกวันนี้ปลื้มปิติมากเลยค่ะ เพราะว่าตั้งใจมาทอดผ้าป่า ศูนย์อุทยานบ้านแป้งแห่งนี้ เพราะทราบว่า เป็นดินแดนแห่งบ้านเกิดของหลวงพ่อ ก็อยากจะมาสร้างบุญบารมี เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวที ต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เมื่อมาแล้วก็รู้สึกว่า ปลื้มพี่น้องวงบุญก็มากันเยอะมาก ทุกคนก็มาด้วยความรักและเคารพหลวงพ่ออย่างมากๆ หลวงพ่อเป็นที่เคารพรักที่สุดของเรา เราปรารถนาที่จะสร้างบารมีกับท่านอย่างใกล้ชิด เราก็ทุ่มเทตั้งใจสร้างอย่างเต็มที่เต็มกำลังความสามารถค่ะ ขอให้พี่น้องวงบุญเดียวกันทุกท่านนะคะ ได้อานิสงส์แห่งบุญนี้ไปด้วยกันทุกๆท่านทั่วโลกนะคะ
วันนี้ที่ได้มามีโอกาสทอดผ้าป่าก็รู้สึกปลื้มปิติใจมาก เพราะว่าที่นี่ ถือว่าเป็นดินแดนที่ ก่อกำเนิดรูปกายของหลวงพ่อธรรมชโยนะครับ ก็ มาเติมเต็มที่นี่ให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ครับแล้วก็ ขอเชิญชวน หลายๆท่านทุกๆท่านที่ยังไม่เคยมาที่นี้ขอให้ได้มีโอกาสได้มา สั่งสมบุญเพื่อที่จะ เติมเต็มสิ่งต่างๆที่ยังขาดแคลนอยู่ที่นี่นะครับเพื่อ เป็นกตัญญูบูชาถวายแด่หลวงพ่อธรรมชโยซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ ของพวกเราลูกศิษย์ลูกหาของท่านครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ
ก็มีความปิติ ยินดีและมีความปลื้มใจในขณะที่ เราถือผ้าไตรเดินเข้าขบวน มาถวาย ผ้าป่านะคะ เราก็ นึกถึงระลึกนึกถึงพระคุณของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยนะคะ ลูกๆทุกคนก็คิดถึงท่าน แล้วก็ มาช่วยกันเติมเต็มสร้างทุกสิ่งให้กับ สถานปฏิบัติธรรมที่อุทยานบ้านแป้งด้วย เพราะว่าเป็นที่ที่มีการบวชสามเณรนะคะ มีการอบรมเยาวชน เป็นอีกศูนย์หนึ่งที่สำคัญของวัดเราที่จะช่วยกันเผยแผ่วิชาธรรมกายนะคะ ให้กับสาธุชนในพื้นที่นี้ แล้วก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะ ให้มา สั่งสมบุญที่ธรรมอุทยานบ้านแป้ง ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญของมหาปูชนียาจารย์อีกที่หนึ่งค่ะ
ในช่วงนี้เรายังคงอยู่ในช่วงสัปดาห์เนื่องในวันธรรมชัยวันที่ 27 สิงหาคม วันแห่งการประกาศชัยชนะโดยธรรมที่หลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่นะครับได้ก้าวเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสอันเป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์และจากนั้นมาครับท่านก็ได้ทำตามมโนปณิธานคือการได้เชิญชวนมวลมนุษยชาติให้รู้จักการหยุดใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 เพราะว่าสันติภาพภายนอกนั้นเริ่มต้นจากสันติสุขภายในดวงใจนั่นเองครับ วันธรรมชัยเป็นวันมหามงคลยิ่งที่หลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ได้ก้าวเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัส เป็นพระภิกษุสงฆ์สมดังความปรารถนา หลังจากที่ท่านบวชอุปสมบทแล้วท่านได้กล่าวถึงอุดมการณ์ในการออกบวชไว้ใจความสำคัญตอนหนึ่งว่าการบวชพระไม่ใช่ของง่าย หาใช่ครองผ้ากาสาวพัสแล้วจะเป็นพระได้ จะต้องปฏิบัติกิจวัตรของสงฆ์ซึ่งมีศีล 227 ข้อให้ถูกต้องตามพระธรรมวินัย การบวชนั้นถ้าจะให้ได้บุญกุศลควรจะเป็นที่พึ่งของพระศาสนาได้ด้วย ไม่ใช่บวชมาเพื่อพึ่งพระศาสนาอย่างเดียว อุดมการณ์อันมั่นคงเช่นนี้นะครับมิใช่สิ่งที่เกิดขึ้นได้โดยง่าย หากจะเกิดขึ้นก็ต้องอาศัยการศึกษาและการปฏิบัติธรรมจนรู้ซึ้งถึงคุณค่าของพุทธธรรมด้วยตนเองอย่างถ่องแท้เท่านั้น ดังที่ท่านได้เคยกล่าวไว้ว่า อำนาจพุทธธรรมนั้นยิ่งใหญ่ลึกซึ้งจนทำให้เกิดความตั้งใจอันมั่นคงว่า จะสละชีวิตนี้แก่พระพุทธศาสนา ครองผ้ากาสาวพัสไปตราบจนสิ้นอายุขัย คุณผู้ชมครับและในวันนี้ทางรายการได้รับความเมตตาจากพระครูสังฆรักษ์อนุรักษ์โสติโกซึ่งท่านจะได้มาเล่าเรื่องราวของคุณครูไม่ใหญ่หลวงพ่อธรรมชโยโดยเฉพาะเรื่องราวการสร้างบารมีของท่านกันจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
การที่มีคนคนหนึ่งตัดสินใจที่จะสละโอกาส ที่เกิดขึ้นในทางโลก โดยคุณสมบัติที่มีพร้อมในหลายๆด้านในการที่ว่าจะทำให้ชีวิตของตัวของท่านเองเนี่ยเจริญเติบโตในทางโลกได้ค่อนข้างดี แต่เสียสละหนทางนั้นมาอยู่ในเส้นทางแห่งการสร้างบารมีเข้ามาบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาได้เนี่ย การที่มีบุคคลแบบนี้เกิดขึ้นในยุคนี้สมัยนี้ก็ต้องบอกว่าทำให้ตัวของหลวงพี่มั่นใจนะว่าคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีบันทึกอยู่ในพระไตรปิฎกนั้นเป็นเรื่องจริง และคำว่าความจริงในพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าเป็นเรื่องที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรง ไปค้นพบแล้วก็เป็นคีย์หลักของการมาเป็นชาวพุทธเพื่อที่จะมาทำใจหยุดนิ่งจนไปเห็นความจริงที่อยู่ข้างใน พอมาเห็นบุคคลที่เป็นตัวอย่าง ของจริง ทำจริงแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งความดี มาสร้างวัดขึ้นมาให้กับมหาชนที่มาจากทุกสารทิศทั่วโลกเลยมาอยู่รวมกันตรงนี้แล้วก็ทำให้ภาพฝันที่มีเมื่อ50กว่าปีก่อนกลายมาเป็นภาพแห่งความจริงในตอนนี้ได้เนี่ยและบุคคลที่พูดถึงอยู่นี้ก็คือหลวงพ่อธรรมชโย ท่านได้ เลือกทางชีวิตของท่านมาอยู่ในเส้นทางแห่งพระพุทธศาสนา มาบวชมาเป็นพระภิกษุ แล้วเพราะความมุ่งมั่นของท่านที่เลือกที่จะเลือกหนทางแห่งการสร้างบารมีมากกว่าหนทางที่จะไปประสบความสำเร็จในทางโลกเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับมนุษย์ในยุคนี้อย่างที่เกริ่นไว้ในตอนต้นนะว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรง เน้นให้พวกเราได้ฝึกตนเสาะแสวงหาความจริงที่อยู่ภายในตัวเนี่ยที่ว่าพระองค์ทรงบอกไว้ว่า กายที่ยาววา หนาคืบกว้างศอกตรงนี้แล้วมีบุคคลท่านเนี้ย คือหลวงพ่อธรรมชโยท่านได้ทำตัวเป็นตัวอย่างว่าถ้าใคร ที่สนใจจะเสาะแสวงหาความจริงที่อยู่ในตัวก็สามารถที่จะสร้างความจริงที่อยู่นอกตัวเนี่ยเกิดขึ้นมาได้และความปรารถนาของท่านก็คืออยากจะให้ตัวของมหาชนที่อยู่ทั่วโลกเนี่ย หรือว่า ประชากรโลกทั้งหลายเนี่ยได้มารู้จักความสุขอันเกิดจากการเข้าไปเห็นเข้าไปได้สัมผัสความจริงที่อยู่ข้างในตรงนี้ถือว่าเป็นคุณค่าแห่งการบวชของบุคคลท่านหนึ่งซึ่งมีผลไปทั่วทั้งโลกและภาพฝันที่อยู่ในใจท่านในตอนแรกๆเนี่ยนะที่ท่านมาบวชมาถึงวันนี้ ก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่า ด้วยการทุ่มเททำงาน ฝึกคน แล้วก็ขยายเอาความรู้ที่เกี่ยวกับการเสาะแสวงหาความจริงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยออกไปทั่วโลก จนทำให้คนที่อยู่ทั่วโลกจำนวนมากมายเลย เขาได้เห็นได้มารู้จักแนวทางแห่งการฝึกสมาธิตามรูปแบบของวิชาธรรมกายทำให้คนในโลกนี้จะได้มาสัมผัสถึงความจริง ตรงนี้เป็นคุณค่ามากๆของบุคคลท่านนี้คือหลวงพ่อธรรมชโย
ความเมตตาของหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ที่มีต่อศิษยานุศิษย์นะครับโดยเฉพาะท่านนั้นก็ยังคงคอยเป็นแสงแห่งธรรมเป็นดั่งแสงประทีปส่องนำทางชีวิตให้กับมวลมนุษยชาติเพราะว่ามีมโนปณิธานอันแน่วแน่นะครับที่จะดำเนินตามรอยแบบอย่างของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามหาปูชนียาจารย์สร้างสันติสุขอันไพบูลย์ให้บังเกิดขึ้นแก่โลกนี้ครับ ไปต่อกันที่ข่าวจากศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศหรือวัดไทยในต่างแดนในช่วง World News กันบ้างนะครับ World News ในวันนี้จะนำพาคุณผู้ชมทุกท่านไปร่วมอนุโมทนาบุญกับกิจกรรมงานบุญที่วัดแรกนั่นคือวัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟอเลนครับอยู่ที่สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีได้จัดปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตรนะครับณเมืองโอบาเฮาเซิน ซึ่งอยู่ที่สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีครับ ที่เมืองเออเบอร์เฮาเซินนะครับสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีแห่งนี้มีกัลยาณมิตรนันทวันเขตสมัครเจ้าของบ้านครับได้ชักชวนเพื่อนกัลยาณมิตรมาสั่งสมบุญร่วมกันได้รับความสนใจจากทั้งชาวไทยและก็ชาวท้องถิ่นในเมืองโอเบอร์เฮาเซินแล้วก็เมืองใกล้เคียงนะครับมาร่วมสั่งสมบุญกุศลกว่า30ท่าน โดยท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวทักทายแนะนำการฝึกฝนอบรมตนเองด้วยการทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา จากนั้นนะครับผู้แทนคณะเจ้าภาพได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่พระอาจารย์จะได้นำกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและนำกล่าวคำอาราธนาศีล จากนั้นได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ โดยมีกัลยาณมิตรนันทวันเขตสมัครนะครับและกัลยาณมิตรทองคูณวอลเกนบัคได้นำกล่าวคำถวายสังฆทาน ก่อนที่ทุกท่านจะได้ตักบาตรแด่คณะสงฆ์นะครับน้อมนำภัตตาหารประเคนแด่คณะสงฆ์ด้วยใจที่ปีติเบิกบานในบุญ จากนั้นนะครับพระคุณเจ้าท่านก็ได้นำสาธุชนในการปฏิบัติธรรมในภาคภาษาเยอรมัน และในโอกาสนี้พระอาจารย์ยังได้มีโอกาสเล่าปกิณกธรรมนะครับแสดงธรรมเรื่องวันธรรมชัยซึ่งมีความสำคัญอย่างมากโดยมีใจความสำคัญตอนหนึ่งนะครับว่าเป็นวันที่หลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ได้เข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสเป็นผู้นำในการสร้างบารมี สิ่งที่เราควรทำเพื่อบูชาธรรมท่านด้วยการหมั่นทำทาน รักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา ดีที่สุดคือการเข้าถึงธรรมครับเอาธรรมะใสๆบูชาธรรมแด่ท่าน ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านปรารถนาอย่างสูงสุดคือให้ลูกๆของท่านได้เข้าถึงธรรมะ และในวันที่ 27 สิงหาคมนี้ก็มาปฏิบัติธรรมกันที่วัดอย่าให้ขาดเลยนะนี่เป็นใจความสำคัญตอนหนึ่งนะครับที่ทางพระอาจารย์ท่านได้เมตตาแสดงธรรมนะครับให้กับทั้งชาวไทยและก็ชาวท้องถิ่นอนุโมทนาบุญนะครับ ไปต่อกันที่ผังกิจกรรมซูมที่น่าสนใจนะครับที่จะนำมาซึ่งความผ่องใสในการร่วมกันประกอบบุญญกริยาครับเริ่มต้นตั้งแต่เวลา 17:30 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับในพิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์และบูชามหาปูชนียาจารย์สามารถเข้าไปที่ห้องซูม 072.com ได้เลยครับ ต่อด้วยกิจกรรมพิเศษนะครับเวียนประทักษิณสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนั่งสมาธิแผ่เมตตาส่งใจมายังณพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์เข้ากิจกรรมงานบุญได้นะครับที่ zoom072.com เช่นเดียวกันครับ 19 นาฬิกาเรียนรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตนะครับโดยพระอาจารย์อินฟลูเอนเซอร์เลยนะครับนั่นก็คือพระอาจารย์นิพนธ์ธรรมปันโทครับผู้ช่วยคุณครูไม่ใหญ่ในวันนี้ในตอนที่ชื่อว่าเจริญพร จะเป็นอย่างไรนะครับติดตามกันได้ในเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยเข้าได้นะครับที่ห้อง zoom072.com/gbn ครับ ต่อด้วยข่าวประชาสัมพันธ์นะครับคุณผู้ชมตอนนี้นับถอยหลังอีกเพียง 3 วันเท่านั้นครับจะถึงวันธรรมชัยวันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 วันธรรมชัยวันแห่งการประกาศชัยชนะโดยธรรมนะครับวันก้าวเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสก็จะมีกิจกรรมงานบุญต่างๆมากมายทั้งพิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินครั้งที่ 1 นะครับพิธีถวายรางวัลประกาศเกียรติคุณ Guinness World Record ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีสถิติระดับโลกถึง 3 เรื่องแล้วนะครับแล้วก็ยังมีพิธีจุดประทีปแปรอักษรนะครับถวายเป็นพุทธบูชาแล้วก็จะจัดขึ้นเนื่องในวันธรรมชัยนี้พิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์ทั่วโลกเลยทีเดียว รวมไปถึงยังมีพิธีฉลองชัยสวดมนต์ปฐมจักรกัปปวัตนสูตรไปสู่เป้าหมายที่ 4,654,545,454 จบนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 831 1000 ครับ ข่าวต่อไปนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านมารับบุญปลูกต้นกล้าเบญจทรัพย์นะครับเพื่อใช้ในการถวายการต้อนรับแด่คณะพุทธบุตรธรรมยาตรา โดยจะมีการปลูกนะครับณแปลงปลูกปทุมเจดีย์ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีนะครับจะรับบุญเช่นนี้ไปถึงวันที่ 29 สิงหาคม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 087 6 ขออภัยนะครับ 087 462 3555 เบอร์โทรศัพท์นะครับปรากฏที่หน้าจอแล้วครับ และในวันนี้นะครับ BoonNews ก็หมดเวลาลงแล้วครับคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ตามช่องทางต่างๆดังต่อไปนี้นะครับเข้าไปสู่ระบบโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook Fanpage นะครับก็คือ BoonNews YouTube นะครับสามารถเข้าไปที่ Channel นะครับข่าว BoonNews Streaming นะครับเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ออกอากาศผ่านทางสถานี GBN ครับในเวลา 17 นาฬิกา ทบทวนย้อนหลังกันได้นะครับที่ zoom072.com ตั้งแต่ 12 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาทีตามเวลาประเทศไทยครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับใจความว่า ทุกขิตัสสะ สักกจะกโรติกิจจัง คนดีช่วยเหลือคนตกทุกข์ยากด้วยความตั้งใจ รณกร อิ่มกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าว BoonNews ลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ